นอนเลยพ่อ
อ่าเอาถ้า
เราต้องมีอู้เปนำเด้
ใช่ไหม
ใช่
แล้วเราจะมีน้องหนึ่งคนหรือสองคนหรือสามคนดี
สอง
สอง
ไม่ใช่หนึ่ง
แล้วถ้าสองคนจะต้องอุ้มยังไงอ่ะถ้ามีน้องแฝดอุ้มยังไง
เอาแบบนี้
อุ้มอย่างนี้แต่ถ้าคนเดียวล่ะอุ้มยังไง อ๋อถ้าสามคนเลยเหรอลูกถ้ามีน้องสามไอเดียมีน้องสามคนไอเดียจะอุ้มยังไง โอ้ ใครจะเป็นคนเช็ดอื้อไอ้น้อง น้องไอเดียจะทำอะไรป้อนนม อาบน้ำไหม ทำอะไรอีกบ้างลูก
แต่หนูไม่สระผมให้น้องนะ
ไม่สระผมให้ทำไมทำไม
ใช่แต่ว่าน้องชอบเล่นดิน้องหนูใช่ไหม
เออ
เวลามีน้องใช่ไหมต้องเวลาน้องเล่นอะไรต้องหนูต้องเล่นด้วยเลยนะ
ใช่หนูก็น้องไอเดียก็ต้องพาน้องทำอะไรบ้างใช่ไหมก็คือแบบ
ใช่
ต้องทาระบายสี
ใช่หนูอยากให้น้องแบบทำตามหนูอ่ะ
เออ ใช่
หนูอยากให้น้องทำตามหนูบ้างหนูถึงจะทำตามน้องด้วย
อ่าน้องไอเดียพี่ไอเดียก็ต้องพาน้องระบายสีพาน้อง
แล้วก็แต่ว่าหนูอยากให้น้องอ่ะหนูอยากอุ้มน้องบ้างก็ไม่อยากให้อยากให้น้องแบบว่าเจ็บเจ็บเจ็บอะไรพวกเนี้ย
ใช่ไหมคะ
หนูไม่ได้ทำเจ็บมากนะพ่อ
อ๋อแต่ว่าคุณย่าก็จะต้องคุณย่าต้องแบบต้องช่วยทำอ่ะ คุณปู่
พ่อว่าย่าว่าหนูอ่ะ
ย่าว่าอะไรลูก
ย่าว่าหนูว่าหนูทำไม่เป็นอ่ะ
ว่าตอนไหน ว่าตอนไหน
ว่าเวลาหนูอุ้มน้อง
อุ้มไอเทมเหรอ
ใช่
แต่ทีนี้
อย่าวันหนู
ถ้าเราจะอุ้มน้องน้องเองทำยังไงทีเนี้ย
น้องอุ้มหน่อย
น้องน้องหนูอะน้องจริง
นี่ หนูจะจับจักรแลน้องขึ้นมาก่อน
ๆค่ะฮะ
แล้วก็อุ้มแบบนี้เลย
โอ้อย่างนี้
ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
อ๋อ
หนูอยากมีน้องอยู่แต่ว่าเวลาน้องคลอดออกมา ต้องไปโรงพยาบาลอะไรอ่ะ
ต้องไปโรงพยาบาลไปของอาอูอาเสียงไง โรงพยาบาลสารคาม
ใกล้ๆบ้านเราใช่ไหม
ใช่ที่เราไป
แต่ว่าเวลา นอนฝนตกหายก่อนไหม
ใช่ เวลา
แต่ว่าแม่ทนได้อยู่ใช่ไหม
นอนได้
ไม่ต้องโทรเรียกคุณหมอก็ได้ใช่ไหมเราไปถึงก็ถึงเลย
ใช่ แล้วอยากให้น้องชื่ออะไรน้องอยากให้หนูอยากได้น้องผู้หญิงหรือผู้ชายถามก่อน
ผู้หญิงเพราะว่าจะได้ใส่เสื้อเหมือนน้อง
อ๋อ ไม่อยากได้น้องชายผู้ชายเหรอคะ
น้องไม่ใส่เสื้อตาม
อ๋อ
ของน้องมีเสื้ออยู่แล้วไง
ใช่ไหม
แล้วก็อยากให้ห้องผู้หญิงใช่ไหมน่ารักน่ารักเพราะว่าหนูชอบอะไรน่ารักหนูน่ารัก
อ๋อ ทีนี้เรามีบ้านเรามีทั้งหมดกี่ห้อง
สาม
สามห้องแล้วหนูจะให้น้องห้องหนูแล้วจะให้น้องห้องไหน
หนูจะให้น้องนอนห้องกับหนูค่ะ
อ๋อ
คือเอาอย่างเงี้ยหนูคือพ่อกับแม่นอนข้างบนหนูนอนข้างล่างกับน้อง
อ๋อ แล้วทีนี้หนูจะแต่งห้องเป็นห้องสีอะไรโทนอะไรจะเอาอะไรใส่ในประดับห้องบ้างให้น้อง
สีชมพูค่ะ
สีชมพู
คือจะให้ห้องพ่อกับแม่ใช่ไหมเป็นสีชมพู เพราะว่าหนูจะเอาเป็นห้องน้องผู้หญิง
อ๋อฮะ
เพราะว่าหนูชอบสีชมพูอยู่แล้ว
อ๋อแล้วห้องหนูกับน้องล่ะเอาเป็นสีอะไร
ก็จะเป็นสีชมพูนั่นแหละ
อ๋อ
แต่พ่อกับแม่ต้องซื้ออะไรเป็นสีชมพูมาด้วยนะ เพราะว่าหนูจะตกแต่งห้องเยอะมาก
ตกแต่งห้องเยอะมาก
ใช่
อ๋อ แล้ว ถ้าน้องเป็นผู้หญิงก็คือจะได้ใส่เสื้อผ้าด้วยกันเลย
ใช่ พ่อต้องซื้อเสื้อผ้าเด็กนิดนึงด้วยนะพ่อ
อืม อ๋อต้องเป็นเสื้อผ้าเด็กด้วย
พ่อหนูโตทอพิลิโอเหรอเด้
ใช่ไหม
ใช่ แต่หนูแว่เมื่อคืนตัวหนึ่งสักที
อ๋อก็นี่ไงเดี๋ยวเรียนจบเทอมนี้ก็ได้ขึ้นปหนึ่งแล้ว แล้วทีนี้จะสอนการบ้านน้องได้ไหมล่ะ
ได้
อ๋อ ถ้าเรามีน้องสิ่งแรกที่หนูจะสอนน้องให้น้องเป็นคนดีหนูจะบอกให้น้องทำอะไรสอนน้องเรื่องอะไร
ก็จะบอกว่าทำความสะอาดอะไรพวกนี้แต่ว่าถ้าน้องยังไม่โตก็ยังไม่ทำก็ได้
อ๋อถ้าน้อง
หนูก็จะทำแทนพ่อกับแม่เอาเพราะว่าแม่ขาอุ้มน้องไง
อ๋อ อ๋อ สิ่งแรกที่จะบอกสอนน้องก็คือให้น้องเป็นคนที่รักษาความสะอาด
ใช่
ที่อันนี้คือน้องทำได้
ใช่
อืม น้องหนูอยาก
พ่อกับแม่แกล้งหนูหรือเปล่า
ไม่ได้แก้หนูอยากให้น้องชื่ออะไรเออหนูตั้งชื่อน้องหรือยังน้อง
ชมพู่
ชื่อน้อง
ไม่ใช่ เวลาหนูอยู่ป.2ใช่ไหมหนูก็มีน้องชมพู่แล้ว
เออ เออเฮ้ยตอนนี้ต้องไล่ว่าเรามีพี่น้องเรามีพี่ไอด้า
ใช่ ใช่น้องไอรีน
น้องไอรีน น้องไอเทม
ใช่ไอเทมแล้วก็ไอเดีย
แล้วก็น้องไอเดีย ทีนี้มันต้องมีไอนะลูกเรามีสามไอแล้วเราจะเอาไออะไร
ใช่ไอ พี่ไอด้า
เออ
น้องไอรีน
ใช่
น้องไอเทม
ใช่แล้วก็น้องไอเดีย
ใช่
แล้วก็ที่น้องจะเกิดมาให้น้องชื่อน้องอะไรไออะไร ไออะไรดี
หนูจำไม่ได้อ่ะพ่อตั้งชื่อให้ได้ไหม
ไม่หนูอยาก
หนูก็ไม่รู้
พ่อจะมี choice ให้เลือกนะ
ได้
หนึ่งไอ้เต้า
อ่ะ
อืมอันที่สอง ไอดินไอเดียไอเดีย อันที่สามไอติม <laughs> ชอบไออะไรสามไอ
ไอติม
อ๋อชอบไอติมเหรอแต่ถ้าชื่อไอติมต้องเป็นน้องผู้ชายไหมชื่อผู้ชายไหม
ชื่อมันน่ารักอ่ะพ่อ
ใช่ผู้หญิงได้ใช่ไหม
ชื่อว่าเรมโบ แง่ไม่
เอาแต่ถ้าเรียมโบไม่มีคำว่าไอนำหน้านะ
แล้ว
ของเรามันต้อง
น้องเรมโบไง
ไม่แต่เรามีไอมาทุกคนนะไอด้าไอรินไอเดียไอเทม ถ้าน้องมาน้องก็ต้องมีไอสิไอเรมโบอย่างนี้เหรอ
ไม่ มันชื่อผู้ชายไอเรมโบอ่ะ
ใช่น้องถ้าน้องผู้หญิงต้องชื่อไออะไรนะ ไอ ไอระดาไหม
ไม่สวย
ไม่สวย
เอาสิพ่อ
เอาสิ
ชื่อ
เอาเดี๋ยวคิด
ห้ามแบบไม่สวยนะ
ไม่เอาไออะไรดีนะ ไอ อ๋อพ่อก็นึกไม่ออกเหมือนกัน <laughs> เราต้องไปให้ปลูก
พ่อเราชื่อรถน้องเราก็ยังไม่มีนะ
ใช่ไหม
โอ้หนูตั้งชื่อให้น้องแล้ว
ชื่ออะไร น้องชื่อ
snowman ช็อกโกแลตข้างในจ้า
อ๋อ
snowman ช็อกโกแลตข้างใน
เอา แล้วทีนี้หรือเราจะให้ช่วยปู่กับย่าช่วยตั้งให้
ปู่กับย่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ไหม
ไม่ได้เอาชื่อไหนเหมือน
อืม
ชื่ออะไรอ่ะวอช่วยคิดหน่อย
เยอะ อืม พ่อก็ไม่รู้ว่าจะคิดออกมาแล้วจะถูกใจหนูไหม
โอเคพ่อได้แล้วพร้อมแล้ว
อะไรนะ
พร้อมแล้ว เอาหนูให้10 ข้อ
ถือพ่อเลยเหรอ
ใช่10 ข้อให้หนูเลย
ต้องมีไอใช่ไหม
ใช่ต้องมีไอเท่านั้น
ไอดื้อ
มาอันที่สอง
ไอ ไอ ไออะไรอ่ะ อ่ะไม่นึกไม่ออก <laughs> ไอเดียก็คิดช่วยหน่อย ไอรอนแมน
อันนั้นมันชื่อผู้ชาย อันนั้นมันชื่อหุ่นยนต์พ่อ
ใช่ไหม
ใช่ ไอรอนแมนอะไรอันนั้นชื่อผู้ชายแล้วก็ชื่อแล้วก็เป็นหุ่นยนต์ พ่อเอง
ไออะไรดี ขึ้นมานั่งดีๆค่ะมันสกปรก เฮ้ยแม่รอเรานานแล้วเนี่ย
เอาชื่อไหน
ชื่ออะไร เราก็คิดหน่อยอ่ะน้องไอเดียหนูก็
ชื่ออะไร ช็อกโกแลตไหม
ช็อกโกแลตเออ
ก็น่ารัก
คาราเมล
ช็อกโกแลตนี่แหละน่ารักสุด
ชื่อแคทเธอรีน
ไม่รักเหรอ
ใช่ไหมชื่ออะไรนะหนูจะให้น้องชื่ออะไร
ช็อกโกแลต
น้องไอช็อกโกแลต
ไม่
อ๋อชื่อช็อกโกแลตเลย
น้องช็อกโกแลตจ้ะ
อ๋อ
น้องคือจะพูดว่าคือจะตั้งชื่อว่าช็อกโกแลตเฉยๆแต่ว่าจะพูดกับน้องว่าน้องช็อกโกแลตนะจ๊ะพูดอย่างนี้
อ๋อ โอเค
แต่ว่าหนูอุ้มน้องไปแล้วนะแค่เรากอดน้องขึ้นมาตรงนี้แล้วก็อุ้มขึ้นมา
อืม อ๋ออมได้เลย โอเคอ่ะถ้าน้องออกหนูถ้าน้องออกมาหนูเอาจะเอาอาหารอะไรให้น้องกินเป็นมื้อแรกเลย
พ่อแล้วเด็กอะเพิ่งเกิดต้องกินอะไร
เด็กเพิ่งเกิดก็ทานนมแม่
โอ้ ทานนมแม่ไปเรื่อยๆพอโตขึ้นมาก็ต้องทานนมใช่ไหม
ใช่
เราก็ต้องไปซื้อนมมานมผง
อือฮึ
หรือว่านมเด็กอะ
ใช่
นมเด็กแบบบูดๆอะมันกับนม เด็กโตของเด็กอะ
อือฮึ
นมเด็กโตของเด็กอะหนูอยากกินนมโฟโมสสีขาวอยู่แหละพ่อแต่ว่าเป็นหวานของน้องก็เป็นแบบจืดไง
แม่แล้วหนูจะกินรสหวานหรือรสจืด
รสจืดของหนูจะเป็นรสหวานแต่ของน้องจะเป็นรสจืดคือนมขาวที่เป็นรสจืด
โอเค
ของหนูก็จะเป็นนมวัวรสจื ไม่ใช่รสหวาน
อ๋อรสหวานต้องกินรสหวานนะคะ
ใช่เพราะว่าหนูโตแล้วก็ต้องกินรสนี้ได้
อ๋อแต่ว่าเด็กๆถ้าใครอยากจะสูงก็ต้องกินนมเยอะๆ
ใช่
แล้วก็ต้อง
คือนมหวานมันก็กินได้อยู่แล้วไง
กินได้ก็ต้องกระ
เพราะว่ามันคือนมวัว
เออฮะก็ต้องกระโดดด้วยนะต้องกระโดด
พ่อจ๋า
ครับ
หนูใช้ไอ้ที่กระโดดมาแล้วล่ะสีชมพูอันนั้นน่ะหนูลืมเอามา
อยู่ที่บ้านไหน บ้านปู่กับย่าเหรอโอเค
บ้าปู่ย่า ลืมเอามา
โอเค อ่ะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ